โดนแล้วนะครับตัวนี้ครับ โดนแล้วครับนี่ครับ ปลาโดครับปลาโด ปลาโดครับ นี่ครับปลาโดครับปลาโดครับ กัดตีนเตะครับกัดตีนเตะนะครับกัดตีนเตะ นี่ครับ นี่ครับ ชะโดครับ เป็นชะโดป๊อกนะครับตัวนี้ ครับนี่ครับ กัด กบปีศาจตีนเตะครับ นี่ครับ ครับไซส์ก็ พองามครับรุ่นแขนครับ ครับ โอเคครับ